สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการภาษาอังกฤษคิดบวก ภาษาอังกฤษคิดบวก ที่มีผมแดนนี่พิชาพัฒน์เป็นผู้รับหน้าที่นำเนื้อหาสาระภาษาอังกฤษ จากวาทะคำคมของคนดังมาพูดคุยกันนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอวาทะของนักเขียนชาวอเมริกัน เจ้าของผลงานวรรณกรรมยิ่งใหญ่เรื่องทอมซอยเยอร์เขาผู้นี้ก็คือ Mark Twain ครับ Mark Twain เป็นชาวอเมริกันอีกผู้หนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็เป็นที่รักมากกว่าอับราฮัมลิงคอล์นอีกนะครับ แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้รับการศึกษาในโรงเรียนก็ตาม แต่ผลงาน สอง เรื่องของเขา ซึ่งได้แก่ทอมซอยเยอร์และฮักเกอร์เบอรี่ฟินก็ได้เป็นหนังสือที่ขายดีติดอันดับในอเมริกา ตราบจนถึงทุกวันนี้ครับ เขาเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ในรัฐมิสซูรี เขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง หรือจะเรียกได้ว่าเป็นเด็ก hyper ก็ว่าได้นะครับ เมื่อเขาอายุได้ ห้า ขวบมารดาของเขาก็ได้ส่งเขาเข้าโรงเรียนประจำหมู่บ้านด้วยความโล่งอก และยังให้เงินค่าขนมติดกระเป๋าเขาอีกอาทิตย์ละ ยี่สิบห้า เซนต์ครับ เขามักจะเล่นซุกซนแล้วก็ทำผิดกฎของโรงเรียน จนต้องถูกลงโทษอยู่เป็นประจำ เขาไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรในโรงเรียนมากนัก เนื่องจากโรงเรียนในสมัยนั้นจะเปิดเรียนเฉพาะฤดูร้อน และเรียนเพียงแค่ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์เท่านั้นครับ ต่อมาสถานะทางการเงินของครอบครัวเขาตกต่ำลงอย่างมาก เมื่อบิดาของเขาถึงแก่กรรมลงในขณะที่เขาอายุได้เพียง สิบสอง ปี มาร์คจึงเลิกเรียนหนังสือ และเข้าไปฝึกงานด้านการพิมพ์ที่หนังสือพิมพ์ Hannibal Courier เขาได้รับอาหารและเสื้อผ้า แต่ไม่ได้รับเงินค่าจ้างใดๆ Mark Twain ฝึกงานอยู่ในโรงพิมพ์นี้อยู่ได้ สอง ปี แล้วก็ย้ายไปช่วยพี่ชายของเขาที่เพิ่งเปิดโรงพิมพ์ใหม่ แต่พี่ชายก็ล้มละลายในปีเดียวกัน เขาจึงทดลองทำสิ่งที่ฉีกแนวออกไปจากเดิม นั่นก็คือไปเป็นกะลาสีเรือที่ขึ้นล่องตามลำน้ำมิสซิสซิปปี ระหว่างเมืองเซนต์หลุยส์แล้วก็นิวออร์ลีนส์ครับ ซึ่งเขาก็ทำอยู่ได้หลายปี แต่แม่น้ำช่วงนี้จะเต็มไปด้วยแก่งที่เป็นอันตรายต่อการเดินเรือ จึงต้องมีการวัดความลึกกันอยู่เสมอ แล้วก็จากหน่วยที่ใช้วัดความลึกของร่องน้ำดังกล่าว จึงกลายมาเป็นนามปากกาของเขาก็คือ Mark Twain เขาได้เริ่มเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ แล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงไปก้องโลกอย่างรวดเร็วตั้งแต่นั้นมาครับ นิยายเรื่องที่เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนไทยคือทอมซอยเยอร์ผจญภัย และฮักเกอร์เบอรี่ฟินผจญภัย รวมถึงงานเขียนสารคดี Life on the Mississippi ซึ่งเป็นที่นิยมกันมาก และสุดท้าย Mark Twain นั้นก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นประธานาธิบดีแห่งวรรณกรรมของสหรัฐอเมริกา ถือได้ว่าเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นเลยนะครับ ชีวิตของ Mark Twain ก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายหลายครั้ง เขาถูกกดขี่ข่มเหง และหลายครั้งเขาก็ได้รับความเห็นใจจากเพื่อนร่วมโลกของเขา ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เขามองเห็นคุณค่าของความมีน้ำใจของผู้คนนะครับ เขากล่าวว่า kindness is a language which the deaf can hear and the blind can see. ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ Kindness is a language which the deaf can hear and the blind can see. ความหมายก็คือความกรุณานั้นเป็นภาษาพูดที่คนหูหนวกนั้นสามารถจะได้ยิน และคนตาบอดนั้นสามารถมองเห็นได้ครับ เรามาดูประโยคแล้วก็คำศัพท์ในวาทะของ Mark Twain กันนะครับ ประโยคแรกคือ kindness is a language. Kindness is a language แปลว่าความกรุณาเป็นภาษาภาษาหนึ่งคำว่า kindness kindness คือความกรุณา language language แปลว่าภาษาครับ Kindness is a language. Kindness is a language. ความกรุณาเป็นภาษาภาษาหนึ่ง ต่อไปก็คือ which the deaf can hear. Which the deaf can hear. คำว่า which which แปลว่าที่ คำว่า deaf deaf แปลว่าคนหูหนวกครับ แล้วก็ hear hear แปลว่าได้ยิน which the deaf can hear. Which the deaf can hear มีความหมายว่าที่คนหูหนวกสามารถได้ยินได้ ประโยคสุดท้ายคือ and the blind can see. And the blind can see. คำว่า blind blind แปลว่าคนตาบอด แล้วคำสุดท้ายก็คือ see see แปลว่าเห็น and the blind can see. And the blind can see. และคนตาบอดสามารถมองเห็นได้ มาดูวาทะนี้กันทั้งหมดนะครับ Kindness is a language which the deaf can hear and the blind can see. Kindness is a language which the deaf can hear and the blind can see. แปลว่าความกรุณาเป็นภาษาที่คนหูหนวกจะสามารถได้ยินได้ แล้วคนตาบอดสามารถมองเห็นได้ครับ คุณผู้ชมครับความกรุณาปราณีของคนเรานั้นถือได้ว่าเป็นภาษาสากลที่คนทุกเพศทุกวัย ทุกสถานภาพสามารถที่จะรับรู้ได้ ความมีน้ำใจของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่งดงาม แล้วก็น้ำใจเป็นสิ่งที่ยิ่งให้ได้มาก ก็ยิ่งจะกลับมามากครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเริ่มต้นมอบน้ำใจให้กับคนผู้อื่นที่น่าเห็นใจ แม้สักเพียงเล็กน้อยก็ยังดีนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ สวัสดีครับ